สวัสดีตอนเย็นจ้า ผู้ติดตาม และก็คนติดตามใหม่ๆนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี แทนแทน โอ้ย ซื้อทุเรียนให้ ก็เลยจะลองดูซะหน่อยว่าวันนี้มันจะอร่อยเหมือนวันนั้นไหม แกะกันเลย อือหือกลิ่นมันหอมยั่วยวนใจจริงๆ นี่ค่ะทุกคน คำแรก ลองกินดูก่อนนะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก หวานมัน หอม อร่อย อร่อยมากๆ เอาให้แฟนชิม แฟนบอกว่า "No, not good. I not like, smell bad." <laughs> ส่วนคนไทยบอกหอม อร่อย อร่อย กินเผื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ วันนี้ช่วงเย็นๆ ตอนเช้ามีแดด แต่ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะคะ แล้วก็ครึ้ม ลมเหมือนจะมีฝน อากาศในหนึ่งวันมีสามฤดู แต่ก็มีคนมาเที่ยวเยอะ ออกไปข้างนอกเมื่อกี้เห็นมีคนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นคนไทย วันนี้สุดสัปดาห์ก็จะมีคนไทยมาเที่ยว ใครว่างๆก็มาเที่ยวนะคะ สรุป อร่อยค่ะ อร่อยเหมือนเดิม ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนได้เงินหมื่นเงินแสนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย